เฮ้ยเอาสวัสดีครับกันแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยายา สวัสดีครั บ
มากินบักซิดาครับ
กินเลย
เฮ็ดจังสี่เด้อแล้วก็เคลียร์ลงจังสี่ มันจังสิบ่เข้มแห้งอ่ะกินเลย
เฮ้ยโอ้ยชิดาเอาเพื่อน
ป้าทำให้ป้าทำให้
ไม่เป็นไรหนูทำได้อยู่ โอ้ no ของหนู ตอนนี้หนูทำเองได้เลย
แล้วหนูก็เทลง ถ้ากินคานั้นมันเค็มมันเค็ม
no
ใส่เลยแล้วก็เทลง
บ่อยทำไง
เออ
อร่อย
อร่อยมากๆ
อร่อย อร่อย
ถ้าเราไม่เทลงก็ค่อยๆเขี่ยออกก็ได้ อร่อยอร่อย
อร่อย
อืม อืม อืมอืม
นี่มันมองไปเห็นเจ้านั่น
อ่ะ น้องเมย์มายืนกลางนี่ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ผมนั่งลงไปได้นั่งลงไปได้จะได้เห็น นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ พอดีเลย อร่อยอร่อย อ่ะ
EP 2ต่อ
อาลาว่าเบิ้งมาเด้อมากินบักสีดาครับว่าลาลาว่าเบิ้ง
มาเด้อมากินบักซีดาครับ
<laughs> บักสีดาแซ่บแซ่บ
ยิ่งเปรี้ยวก็ยิ่งอร่อยอยู่
อร่อยมากๆอร่อยมากๆ
ถ้ากินแล้วว่ามันจะเปรี้ยวแต่ว่ามันก็อร่อยอยู่แล้วกินคู่กับพริก
ครับครับ
ไปที่มันธรรมดามา
อร่อยมากๆเลยอร่อยมากๆเลยบักสีดา บักสีดา
มันก็อร่อยอยู่นิดนึง
แต่ว่า
อันใดก็มาครับ
เพราะว่าเราคว้านเอาเม็ดมันออก กินสะดวก เค็มนะเอาออกเอาเกลือออกหน่อย วิธีการกินคือ เราใส่อย่างนี้เลยพี่น้องเนี่ยเราใส่อย่างนี้เลยเนี่ย
แล้วก็เทพริกออกใส่นี่
แล้วก็เอาออก
แล้วก็กิน
เพราะ มันเค็ม
แล้วก็กินเลย
อ่ะชูมา ใครแพ้ได้กินอันนี้ต่อเนี่ย
นะ EP
อ่ะมามามาหนึ่ง
3 EP 3แข่งกัน
หนึ่ง หนึ่งสองสาม ใครแพ้
หนูแพ้แน่นอน
ใครแพ้ได้กินอันนี้ต่อ อืม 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 ตาม
หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้โห เปิดข้อสอง
น้ำอยู่ในปากด้วยใครอยู่ในปากน้องพีชอยู่ในปากอยู่เลย น้องพีชจะกินอันนี้ต่อ
ยอดไปเลยหนูยังไม่อิ่มด้วยซ้ำ
เหรอแล้วหนูจะช่วยน้องกินไหม โอเคตบมือให้น้องสแตม น้องสแตมจะช่วยน้องกิน คนละครึ่ง
โอ๊ย
ช่วยน้องกินโอเค
หนูบอก
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม